เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาคุยในเรื่องของคอร์ส เตรียมสอบเป็นหมอวันนี้คอร์สเป็นหมออ่า ถ้าอยากจะสอบหมอบอกเลยนะอันดับแรกเลยนะ คุณต้องดูอย่างนี้ผมจะให้คุณดูเส้นก่อน อันนี้มือนะ มันจะมีเส้นมาอย่างนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ ต้องดูเส้นให้เป็น
เดี๋ยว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 
อะไร
ใจครับ
อะไรทำไมมีอะไร
ผมว่าผิดคอร์สแล้วมั้ง
ผิดที่ไหนเนี่ยอยากเป็นหมอนี่ไงดูเส้น
ผมขยันนั่งมานั่งเรียนนี่ผมจะสอบหมอเนี่ยแพทย์ศาสตร์
เนี่ยหมออะไรนะ
นี่อะไร
แพทย์
แพทย์แพทย์อะไร
อันนี้หมอไหม
นี่หมอหมอมีลายมือ
หมอดู
ผมว่าแล้วมันติดแปลกๆนี่
เอ้า ดูเป็นนะนะบอกไว้ก่อนนะเออ
ผู้ชายข้างขวาข้างซ้ายนะเออ
โอ้โหผู้ชายข้างขวา
อันนี้ต้องเป็นไง
ชีวิตคุณเคยคุณล้มลุกคลุกคลาน
ต้องเคยสิตอนเด็กล้มบ่อยเลย อย่างนี้
คุณเคยเรียนป สาม ผมบอกเลย
ให้ผมข้ามนะ
เอาเหรอเอาไป
เออผมสอบเทียบติดปหกมาเลย
อ๋อ นึกว่าตกปสอง
ผมก็ดูเป็นผมก็ดูเป็นนะน้องๆเนี่ย
เฮ้ยเล่นไหม
อ่านี่นี่นี่ชัดชัด
อ่า เรียกไง
มือต้องไปล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
มือต้องไปล้าง
ต้องไปล้างเหรอ
ใช่ต้องไปล้าง
ทำไมทำไมต้องไปล้าง
ก็ประสบกระปรก
อ๋อไม่ใช่
พาไปหาน้องที่เป็นหมอตัวจริง
อ่า โอเคโอเค
ว่าที่หมอตัวจริง
ได้ได้วันนี้
ไม่ใช่มันวิชาหมอดูอะไรเงี้ยไม่เอา
เหรอ อ่าคือพอดีพอดีเทอมนี้เนี่ยก็มีหลายคน request มาว่าน้องที่เอ่อติดหมอเนี่ยเขาอยากเขาอยากจะรู้ว่าต้องเตรียมตัวอะไรกันยังไง
ครับ อืม อ๋อเห็นงี้เปล่า
ไม่ไม่ใช่อันนี้หมอดูนี่หมอดูก็เลยคิดว่าเออวันนี้มีโอกาสคือพอดีเพิ่งประกาศผลกสวทมานะก็มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเพิ่งได้หมอก็เลยจะมาเล่าหน่อยว่าเขาเตรียมตัวยังไงต้องทำยังไงกันบ้างอ่า
อ๋อนะ อ่า อื ม อ๋อทั้งเก่งทั้งขยันทั้งสวย
ใช่น่ารักดีทุกอย่างครบเครื่องเลยคนนี้ perfect มากคลิปนี้อยากให้น้องๆหลายคนได้ดูเพราะว่า
โอเค ครับ
จะได้รู้วิธีหรือกระบวนการนะครับในการเตรียมตัวว่ากว่าจะติดหมอได้เนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไง
อืม อืม
เออคืออาจจะเรียนแบบไม่ได้แต่ว่าดูให้ดูเป็นแนวทางว่า
เป็นแนวทาง
เนี่ยทำอย่างเงี้ย ต้องอย่างนี้ไปดูดีกว่า
เดี๋ยวไปหาน้องกันเลยดีกว่านะครับไปเรียนน้องมาแนะนำตัวไป
อ่ะโอเคโอเค ได้ได้ได้
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ั บ วันนี้รายการ
พี่อุ๋ยคือน้องๆอ่าตอนพิเศษอีกแล้ว
คุยกับน้องๆนะครับตอนพิเศษมา
พิเศษทุกตอน
<laughs> เพราะนานๆมันมาทีกันไม่ได้มาบ่อยๆมันเรียกว่าตอนพิเศษ
เออ ได้ได้คือตอนพิเศษหมายความว่ามีแขกรับเชิญ
อืม
<laughs> ถ้าตอนธรรมดานี่จะคุยกันเองกับพี่แม็ก
คุยกันเองใช่กลางคืนมืดๆเหมือนกล้องแอบถ่าย
เออไม่ใช่แล้วได้คลิปแล้วครับให้น้องแนะนำตัวก่อน
ค่ะ ชื่อแพรพิชาเล่าสมสิทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อกาตี อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ
อืมน้องกะติ
อ๋อน้อง น้องกาตี
อืม
กา
กาตีค่ะ
กะติกะติกะติบบ้าแล้วมันใส่ข้าวเหนียว
กาตีโอ้
เออ
นี่นึกถึงเซิร์งเลยนะเนี่ยเซิร์งหรือไม่ก็ข้าวเหนียวนั่นในกะทิ
เออ อันอันอันนี้ชื่อแม่อันนี้แม่ตั้งให้หรือว่ายังไงฮะ
คุณพ่อค่ะ
อ๋อทำไมต้องกะติอันนี้อยากรู้จริง
ผวนจากกีตาร์ค่ะ คุณพ่อชอบเล่นคำผวน
อะไรนะ
กีตาร์
กาตี้
กาตีอ๋อ
ถ้าเกิดพ่อชอบตีกลองลูกมันจะชื่ออะไร
ตองกี
ไม่ใช่สิ ตองกีมันตองอูต้องตองอู
เออต้องตองกีเลยพ่อชอบสีไวโอลิน
วิโนไล
โอ้โหชื่อแต่ละคนเนี่ย
เออมันก็มีด้วยเยอะนะตอนนั้นตั้งชื่อลูกทำไมไม่คิดอย่างนี้บ้างเนาะ
เอ อ โอ้โหน้องเบสโอ้โหอะไรเงี้ยเบสไม่ได้พยางค์เดียว
เบสไม่ทำยังไงวะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้าเรื่องเข้าเรื่องนี่ว่าที่คุณหมอของจริงไม่ใช่หมอดูอย่างพี่อุ๋ยเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค อ่ะ เอาเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเค
ตอนนี้ทราบผลแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้อันดับที่ตัวเองแบบอยากได้ขนาดนี้
ตอนนี้ได้ที่ไหนตอนนี้ได้ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้ได้คณะแพทยศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อ
โอื้ตบมือให้กับนะครับความพยายาม
ม ให้เลยนะครับอืม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ตอนนี้ถือว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังต้องรอ onet อยู่อีกค่ะ
ครับรอรอ
โอ้
onet รออะไรครับ
ค่ะ
คือคะแนนคะแนน onet ต้องยังไง
ต้องมีขั้นต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอะค่ะ
โอ
ถึงจะผ่าน
อื้
คือคือข้อสอบอื่นเราก็สอบผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างผ่านเกณฑ์หมดแล้ว
ม อืม
ค่ะ
อืม
เหลือ onet นี่แสดงว่า onet ก็
นี่แสดงว่า onet นี่สำคัญมากเลยนะเนี่ย
สำคัญมากๆนะไม่ใช่นี่เพราะว่านี่เนาะแต่ก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมตอนทำก็ก็น่าจะ
เออ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทำกันได้
อืมอืมอืม
โอเคหกสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่าน่าจะผ่านก็เป็นว่าที่คุณหมอเต็มตัว
คือเขาขอให้แค่ผ่านผ่านเกณฑ์แค่หกสิบเฉยๆเออ
ขอให้ผ่านค่ะ
อ่าสบายสบายอยู่แล้วต้องมีสอบสัมภาษณ์อะไรด้วยไหมครับ
แค่นั้นเอง
สอบสัมภาษณ์ไปแล้วค่ะ สัมภาษณ์กับตรวจร่างกาย
อื
หลังจากประกาศผล
อ๋อนี่คือก็คือนั่นแหละเตรียมตัวแล้วซื้อชุดซื้ออะไรนั่นละ
ม แอบถามสัมภาษณ์นิดนึงเครียดไหมตอนที่เขาสัมภาษณ์นี่เครียดไหม
มีตื่นเต้นค่ะ เพราะพี่ๆก็มาไซโคบ้าง
อืมอ่ะแล้วตอนคนสัมภาษณ์นี่เป็นอาจารย์หมอ
ว่าแบบ มีอาจารย์หมอด้วยค่ะ แล้วก็เป็นอาจารย์จิตวิทยาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมเขามีแบบแอบแอบถามมีคำถามแบบไฮไลท์ไฮไลท์แบบที่แบบเด่นๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะให้แบบแนะนำตัวเองแล้วก็มีถามว่าอย่างเราไม่ติดอันดับหนึ่งที่เลือกค่ะ
เออเออเออ
ถ้าติดอันดับสองเนี่ยเสียใจมากไหม
อ๋อ
อืมวัดใจกันเลย
แล้วแบบ
ถามความรู้สึกเลยเนี่ย
แล้วก็ถามว่ารู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่บ้าง
อืม
ประทับใจตรงไหน
อืม อืมอืมอืม
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
อืมก่อนที่มาอยู่จุดที่ดีใจตรงนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ง่ายๆอยู่แล้ว
คือก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย
อ่ะคือ
อ่า
เคยเคยรู้จักคำว่าไอซ์เบิร์กใช่ไหมฮะ
ไอ้ไอ้ที่ว่าเป็น <laughs> กำลังจะพูดพอดี
ไม่ใช่ลูกอมนะ รู้เลยรู้เลยคือคนเรามักจะเห็นแต่ส่วนข้างบนที่มันสวยงาม
อืมอืม
ข้างล่างนี่มันจะมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยมันก็เห็นแล้วเราเห็นที่เราเห็นเราเห็นแค่ยอดของความสำเร็จ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่า ข้างล่างที่เราต้องผ่านอะไรมาอีกเยอะแยะเนี่ยไม่มีใครมอง
ฐานข้างล่างก็จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอืมอืม
ใช่มันจะมายังไงอันนี้วันนี้พี่อุ๋ยคุยกับน้องพี่อุ๋ยจะมาถามถึงข้างล่างเราจะพาดำน้ำลงไปดูฐานของไอซ์เบิร์ก
อืม
นั่นมันปลาพยูนแล้ว <laughs> ก็อยากถามว่าเตรียมตัวหนักไหมคือจากตั้งใจเป็นหมอตั้งแต่แรก
ดำลงไป อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเตรียมตัวหนักไหมเตรียมตัวตั้งแต่ตั้งแต่ไหนตั้งแต่
ถ้าเต็มตัว
มหนึ่ง
จริงจังเลยคือม สี่อะค่ะ แต่มหนึ่งก็มีเรียนพิเศษมาบ้าง
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้มหนึ่งเรียนพิเศษแล้ว
หมอหนึ่งอย่างตัวเท่านี้เลยคุณ
แล้วเราแบ่งกับกิจกรรมอะไรยังไงที่โรงเรียน
ก็ช่วงที่มีกิจกรรมเยอะเราอาจจะแบบเบาเรื่องการเรียนไปนิดหน่อย แต่ว่าพอช่วงที่กิจกรรมหมดไปเราก็อ่านชดเชยตรงที่เราไม่ได้อ่านค่ะ
อืม
อืมเขาน้องก็จะเบาเรื่องการเรียนนี่คือไม่ใช่ทิ้งนะ
ให้หนักขึ้น ค่ะ
คืออ่านแต่น้อยลงกิจกรรมที่ทำอะไรบ้างแบบที่แบบว่าต้องทำแต่ละแต่ละเทอมอะไรเงี้ยที่เจอ
ใช่
ตอนม สี่ ก็จะมีทำขบวนพาเหรดอะค่ะ
อ่
โอ้โห
พาเหรดของกีฬาสี
า ที่เดินแถวแยกราชประสงค์
ไม่ไม่ไม่ใช่ละอันนั้นม็อบอันนั้นม็อบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะฮะเดี๋ยวโดน
โอเค
เออ
ขบวนพาเหรด
ค่ะก็จะต้องทาสีทำป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว อ๋อโอเคพวกสแตนเชียร์
อืม อืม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 หนักเลยนะน่ะเออช่วงที่พี่เคยทำนี่เรื่องเรียนไม่ยุ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
อ้าวมุ่งแต่ทาสี
<laughs> งานมันเยอะจริงๆ
ถ้าช่วงกิจกรรมเยอะๆแล้วเรามาเรียนชดเชยอย่างเงี้ยเอามามาอ่านหนังสือหรือว่าเตรียมตัวชดเชยเนี่ยเอาเวลาช่วงไหนไปทำอ่ะ
ส่วนมากก็เป็นหลังเลิกเรียนนะคะหรือตอนพักพักกลางวันก็ได้ว่างๆว่างๆก็อ่านไปแล้วก็ตอนหลังเลิกเรียนทำการบ้านเสร็จก็อ่าน
อ่า
ช่วงพักกลางวัน
ได้
กินข้าว
ถึงเวลาไม่เยอะก็เอาตรงนั้นมาใช้
ค่ะ
พี่แม็กตอนนั้นเป็นแค่กลางวันนี่ยังไงพอกิน
โอ้กินข้าวเสร็จก็ไปดีดกีตาร์กับเพื่อน
ครับดีดลูกแก้วครับตอนนั้นสนุกสนานอ๋อ
<laughs> เฮ้ยหอยลูกกระตุนอืมเก่าเกินไปแล้ว
โอ้ไม่ใช่ อืมคือถึงเวลาไม่เยอะก็ใช้เต็มที่
ค่ะ
อืมอันนี้พอมามห้า
อืม
ค่ะ
ก็ลักษณะเดิมเตรียมตัวเข้มข้นขึ้น
เข้มข้นขึ้นกว่าไหมกว่ามสี่
ตอนมห้าจะเรียนหนักขึ้นนะคะแล้วก็จะมีทำฝึกทำโจทย์หนักขึ้นด้วยนิดหน่อย
อืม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 
อ๋อ
มีมีหลายคนถามว่าพอพอพออ่านเยอะๆเนี่ยมันมันมันจะชอบลืมเรื่องที่อ่านไปก่อนหน้า
อืม
อย่างเงี้ยมันมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเราจะแก้ยังไงอย่างน้องกะทิแก้ยังไง
เปิดผ่านๆดูบ่อยๆอะค่ะ
อืม
คือแบบถ้าเกิดเราถ้าจำไม่ได้เลยก็คืออ่านละเอียด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพอจำได้ลางๆให้เปิดผ่านๆบ่อยๆดู
อย่างนั้นเป็นการทวนให้ในตัวไม่ให้มันลืมอืมเนี่ยแหละต้องอ่านแบบที่อะไรเคยอ่านไปก็ต้องดูไปด้วย
ค่ะวันละนิดวันละหน่อย
พอมามหกนี่เริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไรฤดูกาลของการสอบ
การสอบ
จริงๆแล้วน้องกะทินี่เรียน อ่าพวกเนื้อหาหรือว่าอะไรตั้งแต่มสี่มห้ามาที่เรียกเรียกได้ว่าจบไปแล้วหรือเปล่า
เรียนจบประมาณม ห้าเทอมสองค่ะคือจบเนื้อหาทั้งหมด
คือน้องเห็นน้องกะตีเนี่ยเขาเรียนคอร์สคอร์สเอ็นตั้งแต่มห้าแล้ว อ่าคือมห้านั่งเรียนคือตอนนั้นจำได้ว่าในข้างห้องเนี่ยมีมีมห้าอยู่คนสองคนหนึ่ง
อ๋อ อืม
เออแล้วก็เรียนกับพี่เขาไปด้วยเรียนตามไปด้วยเออ
อืม คิดว่าตัวเองเป็นคนหัวไวไหม
คิดว่าหัวปานกลางค่ะไม่ไวไม่ช้า
หัวปานกลาง
อืม
อ่าไอ้นี่หัวล้าน เออ
ตัดผมสั้นแหมไม่ใช่หัวล้าน
แต่แต่ก็เรียกได้ว่าใช้ความพยายามมากขึ้นใช่ไหมครับถ้าเรารู้ว่าเราหัวปานกลางเราอาจจะสู้หัวที่เด็กดีไม่ได้เด็กที่หัวดี
ค่ะ
อืม
ไม่ได้เราก็ใช้ความพยายามอืม
ค่ะ ค่ะ
ต้องแอบบอกว่าน้องกาตีนี้เป็นเป็นเด็กไม่กี่คนที่ทำ homework ด้านหลังทุกชีตครบหมดเลย
อืม
แล้วก็ข้อไหนไม่ได้ก็ถามคือต้องถามเอาแบบเอาให้รู้ให้ได้ไม่ยอมไปผ่านคือรายละเอียดแม้แต่นิดๆหน่อยๆไม่ว่าจะเป็นจัดรูปหรือว่าเหตุผลเพราะอะไรเงี้ยเขาจะต้องอยากรู้ให้หมด
ครับ แล้วม หกอะครับทำอะไร
ช่วงม หก เทอมแรกจะเรียนจะเรียนคอร์สตะลุยโจทย์อะค่ะแล้วก็คอร์สเก่งข้อสอบแล้วก็ฝึก
คือฝึกทำโจทย์เลย
อืม
ทำโจทย์
ไม่ธรรมดานะ
คือมันต้องมีการวางแผนไง
ต้องมีการวางแผน
เออคือมันไม่ใช่มันจะแบบเดินหน้าดุยๆแล้วมาแบบมาจะมาลุ้นเอาตอนหกไม่ได้
อืมอืมอืม
เออส่วนใหญ่คนที่เขาจะโดยเฉพาะสอบคณะแพทย์เนี่ยเขาจะเตรียมเตรียมตัวอย่างเงี้ยมา
ก็เท่าที่เท่าที่สัมผัสมาหลายคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคือเตรียมตัวหนักมาก
อืม อืม
พยายามไปก่อนไปให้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 ไวกว่าคนอื่นยิ่งถ้าเราเป็นคนคิดว่าตัวเองหัวช้าก็จะพยายามพยายามมากขึ้น
อืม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 
อ่า
คิดอย่างนี้ดีนะคือคือพี่พี่อุ๋ยจะชอบคิดว่าเรายังเก่งไม่พอเรายังเรายังด้อยเรายังเรายังเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วแล้วเราพยายามหาน้ำมาเติมเสมอ
อืม อืม เพราะแก้วเรารั่ว
เออเติมเท่าไหร่ก็ไม่ทุยจะบ้าวะเนี่ย บางทีช่วงเวลาแบบอ่านไปมีท้อบ้างไหมมีเหนื่อยบ้างไหม
มีค่ะ
อะไรนะท้อง
ท้อท้อค่ะท้อ
อ๋อ
ท้องเธออะไรตอนนี้เออ
โอเคท้อง
เนี่ยอยากรู้ว่าเวลาท้อหรือแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยเราเราเรามีวิธีแบบเรียกกำลังใจหรือแบบว่าพักผ่อนยังไงเพื่อที่จะแบบกลับเข้าสู่หนทางที่เราจะต้องอ่านหนังสือต่อ
ส่วนใหญ่ช่วงท้อๆก็จะหนูชอบนั่งนึกภาพตัวเองตอนที่อยากเป็นหมอก็ใส่เสื้อกาวน์คุณหมอแล้วอย่างเงี้ยค่ะเห็นภาพวันที่สำเร็จแล้วมันก็มีกำลังใจ
อื ม อืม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 
แต่ถ้าเกิดเหนื่อยมากๆก็จะเช่นวันนี้แบบอ่านไม่ไหวแล้วก็จะพักนิดนึงอาจจะพักชั่วโมงนึงแล้วค่อยมาอ่านต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 ก็คือก็หาหาหาแบบหาวิธีผ่อนคลายของเรา
อืม
ค่ะ
แต่ว่าใช้เวลาไม่เยอะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็กลับเข้าสู่หนทางที่เราจะต้องลุยต่อ
มันต้องสอบหลายวิชาใช่ไหม
ค่ะ
เราแบ่งเวลายังไงบ้างไหม
หนูจะอ่านวิชาที่ค่อนข้างเป็นห่วงเป็นห่วงก่อนนะคะวิชาที่ตัวเองไม่ถนัดก็จะอ่านก่อนแล้วก็เน้นก่อนวิชาอื่นลดหลั่นกันไปอะค่ะ
อ่า อืม อืม
อย่างถ้ามีอาทิตย์หนึ่งก็จะแบ่งวันแบบสามวันอ่านวิชาที่ตัวเองไม่ถนัดสองวันอ่านที่ถนัดขึ้นมาหน่อยแล้ววิชาที่ถนัดมากๆก็จะอ่านแค่แบบ วันหรือวันครึ่งหรือสองวันก็สลับกันไป
อืม
ก็คือวิชาที่เราถนัดมากๆเวลาเราดูนิดหน่อยเราก็เก็ต
จำได้ละ
เข้าใจ
อ่าเราก็เอาแค่เอาแค่เตือนความจำเตือนความจำไม่ให้
อืม
ค่ะ
ลืมอ่าแล้วอย่างวิชาเลขของพี่อุ๋ยอย่างเงี้ยเป็น ลำดับไหนเอามาแค่มาเตือนความจำ
ของพี่อุ๋ยจะทำทุกวันค่ะเพราะว่าคณิตหนูว่ามันเป็นโจทย์ที่เราต้องฝึกทุกวันพอเรานานๆไปมันก็จะลืมเหมือนสนิมขึ้น
อืม อืมจริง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 
มันต้องเป็นทักษะในการที่เราทำเรื่อยๆแล้วมันจะเพิ่มทักษะใช่ไหมไม่ใช่ว่าเรารู้ว่ามีสูตรอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เรียนเรื่องอะไรบ้างแล้วจบมันไม่ใช่แค่นั้น
แต่ชอบที่น้องกะทิบอกนะว่าเอ่อแบ่งเวลาคือวิชาที่เราไม่ถนัดก็ต้องอ่านให้เยอะเพราะเพราะเพราะคณะแพทย์หรือว่าสอบหมอเนี่ยมันต้องใช้ทุกวิชา
อืม อืม
คือมันจะเก่งแค่บางวิชาไม่ได้
เผื่อน้องๆที่แบบว่าเริ่มต้นคิดว่าอยากจะเป็นหมอการที่จะเป็นหมอเนี่ยเราจะต้องเจอสนามสอบอะไรบ้าง
อืมอืม
สนามสอบแรกเลยก็เป็นมขอะค่ะแพทย์มขมีทันตะด้วย
อืม อืม
อันนั้นคือพวกสอบตรงอะไรใช่ไหม
ค่ะเราจะอยากรู้ว่าเออข้อสอบเข้ามหาลัยมันเป็นอย่างนี้นะ
อื
อืมอืมอืม
แต่
ม
อืม
สนามนี้ก็จะข้อสอบยากหน่อยถ้าเกิดแบบไม่พร้อมเราก็จะทำไม่ได้ค่ะต้องพร้อมเตรียมตัวให้พร้อม
อืม คนสอบเยอะไหม
แบบมั่นใจเลยเยอะค่ะ
อืมเพราะเป็นสนามสอบแรกคนก็เลยไปสอบกันเยอะ
หลังหลังจากโครงการของมขก็จะมีของซีเพิร์ของแต่ละมหาลัยอะค่ะเป็นโครงการแพทย์ชนบท
อืมอืมอืม
แล้วแต่ว่าเราอยู่เขตไหนก็จะไปต่อสอบซีเพิร์ของมหาลัยนั้นๆแบ่งเขตไปทั่วประเทศ
อืม อืม
ถัดมาจากที่ไม่ใช่แพทย์นะคะก็จะเป็นสนามแรกของทุกคณะเลยก็คือ แกด แพดอะค่ะ
อืมรอบแรก
แกด แพด รอบแรก
อืมตุลาคม
อืมแล้ว
ก็ต้องเตรียมตัวฝึกทำโจทย์มาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะสอบตั้งแต่ยังไม่จบม หกเทอมสองเลยยังไม่เริ่มเรียนม หกเทอมสองเลยค่ะ
อืมอืม
ควรจะเก็บเนื้อหาให้ได้ก่อน
อืม อ๋ออย่างน้องกาตีนี่ก็ก็สอบแพทด้วยเหมือนกัน
สอบด้วยค่ะ
อ๋อแต่จริงๆหมอนี่ก็สอบเน้นไปทางวิชาสามัญใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืม
อ๋อแต่ว่าน้องกาตีก็ไปสอบแพทด้วย
ค่ะ
อ๋อเพราะเพราะ
ลองดูข้อสอบไปลองฝึกตัวเองอืม
เพราะอะไรอ่าอ๋อไปลองดูข้อสอบ
ค่ะหลังจากแกะแผนรอบแรกก็จะมาเจอข้อสอบวิชาเฉพาะแพทย์จากนั้นก็จะมาเจอเก้าวิชาสามัญค่ะ
หลังจากนี้มีอีกไหม
มีค่ะก็จะมีสอบ onet
โอเคตัว
เดือน
แล้วพอจบ onet
สำคัญ
กุมภาอืม
ก็เป็นแกะแผนรอบสองค่ะ
อืม
อ่าแล้วรอบสองได้ไปสอบด้วยไหม
ไปสอบด้วยค่ะ
แล้วรอบสองนี่รู้ผลหรือยัง
ยังไม่รู้ผลค่ะเอ้ยรู้ผลแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์เพราะเรายังยังไม่รู้ onet
ก็สอบแทบจะทุกสนามเลยนะ
ไปหมดเลยแหละ
ค่ะสอบหมดเลย
แต่จริงๆพี่แม็กว่าถ้ามีโอกาสแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนหรือเราไม่ได้
เออ
อืม
อะไรเนี่ยเราไปไปลุยเถอะครับ เพราะเวลาพวกนี้มันผ่านไปช่วงเดียวคือมันผ่านทั้งชีวิตมันผ่านไปรอบเดียวนะมันไปเลย
อืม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 
มีโอกาสเราคว้าไว้ก่อนเราลองเราลองดูก่อน
อืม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 
ได้ไม่ได้นี่เราเราเต็มที่ไว้ก่อน
อืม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 
ใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะเรียนแพทย์เราเอาแค่เก้าวิชาอย่างเดียว
จะไปสอบเฉพาะเก้าวิชาอย่างเดียวมันจะตื่นเต้นเอาอะสิ
ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
เออมันไม่ได้ผ่านเออสนามสอบไม่ได้เห็นว่าบรรยากาศสอบเป็นยังไงจับเวลาสอบจริงๆจับเวลาสอบที่บ้านกับจับเวลาสอบในห้องสอบมันไม่เหมือนกันไง
อ่ามันมีบรรยากาศ
นี่แหละ
เออ
เอ่ยความกดดัน
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้หลายก็เป็นเป็นสิ่งที่ฝากน้องๆนะครับว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างคือเชื่อได้ว่าชีวิตพอขึ้นม
อืม
หก มาก็ต้องไล่สอบแล้ว
อืม
ค่ะ
อย่างเรียนจริงๆตามหลักสูตรยังยังไม่ไม่จบตามโรงเรียน
ไม่จบ
ใช่
เลยเนาะ
เลย
ใช่คือต้องเตรียมตัวให้จบก่อนม หก จะดีที่สุดแล้วพอม หก ก็เริ่มตะลุยโจทย์เริ่มไปสอบอะไรอย่างเงี้ยเดินสายสอบกันเยอะ
อืม น้องกะทิมีอะไรที่อยากจะฝากน้องๆอ่ะอยากจะเป็นหมอก็ได้เพราะว่าเรามาทางทางสายหมอใช่ไหม
อืมอืม
ค่ะก็สำหรับคนที่รู้ตัวว่าอยากเป็นหมอมาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะดีอะค่ะก็คือเตรียมตัวมาก่อนเลยค่อยๆ คือเราค่อยๆเตรียมไม่อาจจะไม่ต้องหนักมากแต่ค่อยๆเพิ่มขึ้นก็ได้อย่างตอนที่ยังไม่ถึงช่วงใกล้สอบเนี่ยก็อาจจะอ่านบ้างฝึกทำโจทย์บ้างเว้นวันไปก็ได้ค่ะแต่พอใกล้ๆแล้วเนี่ยเราเหมือนกับรู้ตัวเองแล้วว่าอืมใกล้วันที่เราต้องตัดสินแล้วนะเราก็นั่งทำโจทย์ให้หนักขึ้นแต่ที่สำคัญเลยก็คืออย่าเครียดค่ะพยายามทำทุกอย่างแล้วก็มองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม
มันจะให้ผลดีกับเรายังไงมองผลมองผลที่ได้จากการที่ทำอะค่ะ
อืม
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 อย่าไปนั่งจมว่าเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็จะมีกำลังใจ
แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับน้องกะตีที่ประสบความสำเร็จในวันนี้แต่อย่าลืมนะครับที่เราคุยกันมาสักครู่นี้มันไม่ใช่ง่ายๆที่จะ
แหม่ ครับผม จะไม่มาคุยกันแค่นี้แล้วมีอยู่แค่นี้เออต้องเก็บเลเวลมาเรื่อยๆทำมาเรื่อย
อืม แล้วที่สำคัญพี่อุ๋ยเคยพูดตลอดเวลาว่าต้องมีวินัยนะไม่ใช่ดูวันนี้สมมติดูวันนี้เอ้ามีไฟแล้ว
ๆ
พรุ่งนี้มอดเหมือนเดิม
ขยันอยู่สองวันเอออย่างที่น้องบอกคือคือน้องจะไม่ได้บอกว่าหยุดนะคือเวลาน้องเหนื่อยหรือน้องท้อน้องแค่เบาลงมันปิดเสียงเบาลงแต่ว่าไม่ได้ปิดแบบปิดเครื่อง
ใช่ ไม่ได้ปิดเครื่อง
ใช่แล้วพอแบบพอโอเคพักกำลังใจมาแล้วก็เปิดวอลลุ่มต่อ
ก็ขออวยพรให้น้องกะทิเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
ในในการเรียนหมอแล้วก็จบออกไปเป็นเป็นบุคลากรสำคัญ ของประเทศ
อืม
อ่าสุดท้ายพี่อุ๋ย มีอะไรจะฝากอีกไหมครับเพิ่มเติม
อ่ะก็อยากจะบอกนะครับว่าเอ่ออย่างที่ทุกอย่างที่น้องกะติมาเนี่ยลองเอาไปฟังแล้วก็เอาไปคิดแล้วก็เริ่มต้นวางแผนได้แล้วนะครับเพราะเวลามันน้อยลงจริงๆเวลาพี่อุ๋ยสอนเนี่ยทุกครั้งจะบอกว่าเวลามันไม่เหลือแล้วนะยังจะเอาเวลาไปทำสิ่งที่มันไร้สาระกันอยู่อีกเหรอยังจะคิดว่า
อืม
เดี๋ยวก็ทันเออเดี๋ยวก็เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเอออย่าไปคิดว่ามีพรุ่งนี้คิดแค่ณตอนขณะเนี้ย
อืม อืม
ณขณะวันเนี้ยที่เรามีเวลาอยู่ตอนเนี้ยที่เราสามารถ handle ได้สามารถจัดการอะไรได้อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอ่านพรุ่งนี้อาจจะมีอย่างอื่นให้ทำหรือมีเหตุอื่นที่แบบทำให้เราอ่านน้อยลงก็ได้มีเวลาก็จัดการอ่านตอนนี้ซะยังไงก็ขอให้น้องกะตินะครับเรียนมหาลัยแล้วก็ได้เกรดเฉลี่ยเยอะๆได้เกรดนิยมเลยนะเอออย่าไปเครียดนะครับทำให้เต็มที่แค่นั้นเองเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วที่เหลือก็ก็แค่เดินไปต่อแล้วเพราะเรามีจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว
สุดท้ายรายการพี่อุ๋ยคุยกับน้องๆวันนี้
โอ้ขอบคุณน้องกะติมากๆเลย
นะครับที่เดินทางมาแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ด้วยอ่าที่
เออ อ่าที่ The Tutor Future Park รังสิตนะครับผม
The Tutor นะครับผมคลิปถัดไปพี่อุ๋ยจะพาไปพิเศษอะไรอีกนะครับเดี๋ยวมันก็ไม่พิเศษเดี๋ยวมันก็โผล่มานะฮะ
ค่อยว่ากัน
Subscribe นะฮะติดตามเอาไว้ติดตามเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะมีอัดทำอะไร
อ่ะตัววิ่ง subscribe
อ๋อเมื่อกี้มันมีข่าวกีตาร์อะไร
วิ่งข้างล่าง
พี่อุ๋ย
ลาไปก่อนแล้ว
น้องกีตาร์การ์ตี้
อ่า
นะครับแล้วก็
ชอบชื่อจังเลยอ่ะ
พี่แม็กขอจบรายการเพียงนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่กราบสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ